คุณผู้ชมคะเมนูของเราวันนี้นะคะ เป็นของหวานที่หอมกลิ่นชาไทยที่สำคัญทำง่าย แล้วก็ได้รสชาติสุดพิเศษมากๆเลยแหละค่ะ แต่วันนี้จะมีเทคนิคและเคล็ดลับที่ช่วยยกระดับเมนูเนี่ยให้เป็นแบบมือโปรได้ยังไงติดตามชมกันค่ะ เมนูของเราวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า
Thai tea cream cheese waffle
โอ้โหคือเอาจริงๆมันก็คือวาฟเฟิลใช่ไหม
ใช่
วาฟเฟิลเนี่ยมันเป็นวาฟเฟิลก้อนกลมๆหรือเป็นวาฟเฟิลเป็นแผ่นคะ
วอฟเฟิลเบลเยียมค่ะ
เบลเยียมวอฟเฟิลคือเป็นชิ้นกลมๆหนาหน่อย
ใช่อ่า
แล้วครีมชีสที่พูดมาเนี่ย top ลงไปหรือใส่ไส้จ๊ะ
ไส้ค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นมันมีเทคนิคเยอะแยะเลยนะ ว่าจะทำยังไงให้ไส้ของเราข้นพอดีใส่ลงไปเสร็จแล้วอุ่นยังไงให้ยังอร่อย
อืม
วันนี้พร้อมแชร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะวอฟเฟิลครีมชีสชาไทยของเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้ตัวทีพอตข้นจืดแถบชมพูมาอุ่นให้ร้อนก่อนนะคะ นี่นะทีพอตข้นจืดแถบชมพูนะคะ อร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจเจ้ากระป๋องนี้ทำได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานค่ะ ครบจบที่กระป๋องเดียวเลย เราจะเอาทีพอตข้นจืดแถบชมพูนะคะ ใส่ลงไปแล้วอุ่นจนร้อนแล้วค่อยมาผสมกับส่วนผสมอื่นๆค่ะ เราจะใช้ผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบนะจ๊ะหอมกลิ่นชาไทยแท้ๆเลย ปกติแล้วเนี่ยใส่น้ำร้อนจัดๆหรือนมร้อนจัดๆลงไปตามสัดส่วนหลังซองคุณก็ได้สังขยาอร่อยๆแล้ว แต่วันนี้เราจะใช้ผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบให้เป็นประโยชน์มากกว่านั้น นอกเหนือจากจะทำสังขยาธรรมดาเอาไว้ทานด้วยนะเอามาทำไส้วอฟเฟิลอร่อยเหาะนมข้นจืดทีพอตแถบชมพูที่อุ่นแล้วเนยสดชนิดเค็มนะคะ ที่อยู่ในอุณหภูมิห้อง และครีมชีสอุณหภูมิห้องเหมือนกันค่ะ คนส่วนผสมนะคะจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แล้วก็ตักส่วนผสมออกเป็นลูกๆๆๆเนาะอาจารย์เมย์ใช้เป็นตัว
ใช่ สกู๊ป
สกู๊ปไอศครีมในการแบ่งส่วนผสมค่ะ
อืม ใช่
อ่ะอันนี้เป็นความเข้มข้นที่เหมาะสมเพราะว่าสาเหตุที่บอกเขาเหมาะสมคืออะไร
อืม
เนื้อของเขาข้นแบบนี้เหมาะกับการเป็นไส้ค่ะ เพราะถ้าเหลวกว่านี้ใส่ไส้เข้าไปแล้วเวลาเราอุ่นเบลเยียมวาฟเฟิลของเราเนี่ยนะคะ ไส้จะทะลักหมดเลย แต่ถ้าได้เนื้อแบบนี้เนี่ยนะคุณ
ก็อย่างทะลักแต่มันน้อยกว่า
ใช่ เนื้อมันจะยังเกาะกันอยู่
ใช่
แล้วครีมชีสเนี่ยมันเป็นชิ้นๆๆๆเลย อร่อยมากอ่ะแบ่งเป็นลูกๆๆๆนะคะ
อืม
ใส่ถาดเตรียมไว้
เอาใส่จานแล้วกันอืม
อ่ะใส่จานเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัววอฟเฟิลของเรากันสักครู่เดียวจ้ะ
อ่า ใช่
แป้งของเราก็ยังใช้ผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบคุณคิดดูสิหอมมากแล้วก็เป็นกลิ่นชาไทยแท้ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ใช้ผงทำสังขยาชาไทย จากนั้นใส่ส่วนผสมแป้งลงไปค่ะ วันนี้แป้งที่ใช้เนี่ยนะคะ มีตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นแป้งสาลีชนิดพิเศษตราโบฮิมะนะคะ เนื้อแป้งสีขาวแบบนี้เลย
อืม
ทำได้ทั้งซาลาเปาทำขนมปังก็ได้ทำเค้กก็ได้เนาะทำคุกกี้ก็ได้
ใช่
อ่ะแล้วก็เพิ่มกลูเตนค่ะ เพิ่มโปรตีนของแป้งด้วยนี่ค่ะ แป้งสาลีทำขนมปังตรายานอวกาศนะคะ ของแห้งของเราเกลือป่นเสริมไอโอดีนยีสต์นะคะใส่ลงไปสองฝั่งแยกกันแม่บอกว่าเขาไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่แต่เขาต้องทำงานด้วยกันเพราะฉะนั้นก็เลยแยกขากันแบบนี้คนส่วนผสมแห้งแบบนี้เสร็จปุ๊บขุดหลุมตรงกลางใส่นี่เลยค่ะทีพอตข้นจืดแถบชมพูลงไปนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆต้องพักแป้งไหมคะอาจารย์เมย์
พักค่ะ
นานไหมคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
โอเคทีพอตข้นจืดแถบชมพูทีพอตข้นหวานทีพอตข้นจืดแถบชมพูเนี่ยอเนกประสงค์อยู่แล้วใช้ได้ทั้งเบเกอรี่ขนมเครื่องดื่มทีพอตข้นหวานก็เหมือนกันหลายครั้งเวลาทำอาหารน่ะหรือเวลาทำขนมอ่ะถ้าเกิดว่าอยากให้มีรสหวานมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลทรายนะใช้ทีพอตข้นหวานเนี่ยช่วยได้เลย แล้วก็นี่นะคะเนยสดชนิดเค็มอุณหภูมิห้อง ใส่เข้าไป หลังจากได้ทุกอย่างตรงนี้เสร็จหมดปุ๊บเนี่ยนะเราก็จะเริ่มตะล่อมเขาแบบนี้ ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะเลอะเทอะหน่อยเพราะฉะนั้นก็หาตัวช่วยค่ะใส่อ่างผสมแล้วก็หมุนอ่างไปเรื่อยๆก่อนหลังจากเนื้อของเขาเริ่มเกาะกันแล้วก็เอาออกมานวดเหมือนทำขนมปังเนาะอาจารย์เมย์
ใช่
เราก็จะนวดจนเขาเป็นก้อนนะคะแล้วก็เช็คว่าแป้งใช้ได้แล้วก็แบ่งเป็นก้อนเล
อื
็
ม
กๆแล้วก็มาสอดไส้ครีมชีสเมื่อสักครู่ที่ทำค่ะ
ใช่
ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะเริ่มเอาลงมาในอ่างผสมแล้วนวดต่อเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมใช้ได้ โอ้โห ได้เนื้อแบบนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแบ่งแป้งของเราเป็นลูกๆเนาะเป็นก้อนละ40กรัมใช่ไหมคะอาจารย์เมย์
ใช่
หลังจากแบ่งแป้งเสร็จปุ๊บได้ก้อนละ40กรัมแล้วเราก็มาใส่ไส้
ใช่
โอเค โอเค
คลึงให้เนียน
คลึงเนียน เป็นขั้นตอนที่ชอบมากที่สุดเพราะว่าเด็กๆเนี่ย เด็กยุคเรา
ให้กลม
มันไม่ได้มีอะไรเล่นมากนอกจากแบบเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็จะหลอกออกมาช่วยมันปั้นขนมปังแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มีกิจกรรมยามว่างนะคะนอกเหนือจากแม่ส่งไปเรียนพิเศษแล้วเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหวซนมาก
อืม
ก็จะได้ปั้นขนมปังเนี่ยค่ะเป็นงานพิเศษเรียบร้อยดังจะได้แป้งขนมปังแบ่งตามนี้เสร็จปุ๊บเป็นแป้งเบลเยียมวอฟเฟิลของเรานะ
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาสอดไส้กันค่ะ
กดให้แบนนะ โอเคนานาเอาไส้มา
อ๋อ ขั้นตอนมือเลอะก็เรียกนานาเนาะ
<laughs>
หัวเราะ ซีลให้แน่นเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไส้เขาจะทะลักออกแล้วก็อย่ารีดจนกระทั่งเขาบางมากค่ะไม่งั้นเดี๋ยวห่อไส้แล้วไส้ก็จะแตกง่ายเช่นกัน
อืม ใช่ โอเค
เรียบร้อยค่ะ
พักครึ่งชั่วโมงปิดนะ
หาอะไรมาปิดเขาไว้เพื่อที่ว่าหน้าวอฟเฟิลของเราจะได้ไม่แห้งเนาะเดี๋ยวเคลียร์โต๊ะแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาทำวอฟเฟิลครีมชีสชาไทยกันค่ะ
ใช่ ใช่
จริงๆแล้วเบลเยียมวอฟเฟิลต้องใช้น้ำตาลเม็ดใหญ่ๆแต่วันนี้อาจารย์เมย์เขามัวแต่ช้อปปิ้งครีมชีสก็เลย
อืม
หาน้ำตาลไม่ทันน้ำตาลทรายก็ได้แต่ว่าก็อย่าใส่เยอะมันจะไหม้อาจารย์เมย์บอกให้ใส่สองด้านก็แกล้งแตะแตะให้พอมีสีนิดนึงอ่ะ
อ่ะกดลงไปหน่อย กด อ่ะโอเค
สองชิ้นหรือชิ้นเดียว
สองชิ้นค่ะแล้วก็ทาเนยก่อนนะ
ทานเลยก่อน
อืมโอเค
โอ้โห นี่คือไส้ที่เยิ้มออกมา
อ่าใช่
น่ากินมากหมามีเราจะดึงขึ้นมาเบาๆอย่างนี้นะคะ
อืม
โอ้โห ขนมหน้าตาน่ากินมากจริงๆ ถ้ากินไม่หมดทีเดียวอะแนะนำให้ทำก่อนแล้ว
ฟรีซ
freeze หรือว่าเป็นก้อนๆๆๆแล้ว
ต้อง
freeze
สมมติเราก้อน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 ไป freeze ใช่ไหมเวลาเราออกมาคลายเขาต้องนิ่ม
ค่ะ
ก่อนที่จะทำแต่สมมุติเราจะทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราไป freeze ก็สามารถเข้าไมโครเวฟไป อุ่น อ่า
ก็ทำทีเดียวแล้วก็ถ้าอยากขายเป็นอาชีพเสริมแบบ
ใช่
Grab อะไรเงี้ยตามแอปแบบแอปพลิเคชันออนไลน์ก็ทำได้เหมือนกันนะง่ายมากแล้วก็อร่อยแน่นอนจ้ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะวอฟเฟิลครีมชีสชาไทยน่าทานมากคุณผู้ชมหอมกลิ่นชาไทยที่สำคัญเนื้อของวอฟเฟิลอาจารย์เมย์มันกึ่งกึ่งขนมปังแต่เป็นขนมปังที่นุ่มอ่ะแบบแฟตคิดชอบขั้นสุดอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทำง่ายมากๆเปิดร้านได้เลย หรือถ้าเกิดใครอยากได้สูตรอาหารสูตรไหนเพิ่มเติมทักมาบอกพวกเรานะจ๊ะอาจารย์เมย์เนี่ยยังมีสูตรอาหารแบบมือโปรรอคุณผู้ชมอีกเยอะเลยล่ะค่ะฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงค่ะรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรที่ใครๆก็สามารถทำได้อยากเป็นมือโปรต้องดู
ช่อง 7 HD ค่ะ
มือโปรโชว์ปรุงนะคะรายการนี้ที่ช่อง 7 HD ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ